เว้ย <coughs> บ่ได้เอาเขามากมื้อนี้ สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่เดตำลาวตำลาวพี่เล็กตำให้นี่เผ็ดๆใส่พริกแห้งแล้วก็มีแคบหมูมากินแก้มแล้วก็ข้าวปุ้นใส่น้ำปลาห้อยน้ำปลาแล้ววังนึงนี่ แคบหมูแม่แต่กรอบดี อืม มาพี่น้อง ให้สมพักพร้อม อืม แซ่บ อืม เศร้าน้ำปลาเสือครับพี่น้อง อืม สมผัก ส้มผักกับพอดีพอดี อืม ตุยข้าวปุ้น อืม ส้มผักแซ่บอยากเขาเลย <coughs> บ่ได้เอาเขามามื้อนี้ อืม เผ็ดตาซึนมอกกอกอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ อืม แซ่บสะใจ อืม ผัก อืม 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 โอ้ สุดยอดเลย ไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ